น้อยนิ่งแล่นวันนี้ต้องมาเจอกับพนมไรเม็ดจะเสด็จขนาดไหนพี่น้องมาดูกันเที่ยวแรกรับสาธิตให้ได้
โอ้กำคันเร่งนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวโอ้โหออกมาได้ก็เสียงแม่สนั่นตันไหลทีเดียวเอาแล้วไม่มีคุณไม่มีไฟมีแต่ขี้โคลนบ้างเป็นบางส่วนไม่ธรรมดาว่ากันว่านิ่งแน่น้อยเด่นเสืออากอนเรซิ่งเอาแล้วเอาแล้วเริ่มหมุนแล้วแฝงเอาแล้วไปสลับคนคู่นี้ ในช่วงสาธิตนะท่านผู้ชม เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูช่วงหน้ามัน
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน
คู่ที่หนึ่งนะฮะคู่ที่หนึ่งใครจะเจอใครนะฮะเบอร์สิบแปดเจอกับเบอร์ห้าฮะเอายกมือขึ้นให้ดูหน่อย
อ่าโอ้เขาจับ
อย่ามาทำกันบอกอ่าดูหน้ากันไว้ดูหน้ากันไว้โดยเบอร์สิบแปดอยู่ฝั่งสี
เขาซูมเอาครับเขาไม่ได้ไล่ครับ อ่า นี่นะครับ
เหลืองเบอร์ห้าอยู่ฝั่งสีเขียวฮะ
มีเยอะคู่นะครับผม
อย่างงงนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
เอาต่อคู่ต่อไปฮะคู่ที่สองฮะเบอร์สี่
ผมจะเจอ มาให้จะเพื่อนกันเนี่ยเตือน ถ้าเรามาเจอกันอีกทำยังไงครับ
เจอกับเบอร์หนึ่งเก้าเอาเบื้องหน้ากันเบื้องหน้ากัน
สู้สุดใจ ผมยอมแพ้ให้ครับ
เบอร์สี่อยู่ฝั่งสีเหลืองเบอร์หนึ่งเก้าอยู่ฝั่งสี
ไม่ไปสู้เลย
เขียวโอเคเอาต่อไปครับ คู่ที่สามฮะเบอร์หนึ่งหกเจอกับเบอร์สองเจ็ดฮะหนึ่งหกอยู่สีเหลืองเอายกมือขึ้นเบื้องหน้ากัน เบอร์สองสามสีเหลืองเจอกับเบอร์แปดสีเขียวครับอ่า เอาคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปเบอร์สามสีเหลืองเจอกับเบอร์สองห้าสีเขียวครับอ่า
สวัสดีครับ
เอ็มคนล่าฝันนะครับ ต่อไปต่อไปเบอร์หนึ่งเจ็ดสีเหลืองเจอกับเบอร์สองศูนย์สีเขียวฮะ
เจอแล้วนะผมสีเหลืองนะครับ
ใช่ล่ะสองพันยี่สิบสามนะครับโดยสนามตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ตรงนี้นะครับเราจัดมาเป็นจุดที่ยี่สิบสามแล้ว
เบญจลักษ์
ทั่วภาคอีสานนะฮะ เป็นจุดที่ยี่สิบสามนะร่วมกับคูต้าเจริญชัยสาขากันทรลักษ์ของเรานั่นเองครับ ต่อไปครับ ชุดแข่งขันของเรานะครับก็คือเราจะมีหมวกกันน็อกให้ที่แจกไปให้นะครับโดยหมวกกันน็อกจะมีเบอร์นะครับแล้วก็เสื้อยืดที่เราให้ไปนะครับอันนี้ใส่แล้วแข่งแล้วไม่ต้องเอามาคืนนะฮะใส่แล้วเอากลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับเกี่ยวหญ้าดีมากเลย ถุงมือเราก็ให้ฟรีนะครับพยายามอย่าทำหายนะฮะช่วงที่ลงแข่งขันนะครับถุงมือหมวกกันน็อกอย่าทำหายนะครับนี่คือชุดนักแข่งขันที่เราให้ไปครับ ต่อไปครับสนามครับ สนามของเรานะครับรอบครึ่งนะฮะโดยเราจะมีเจ้าที่บอกบางคนงงๆ อาจจะเลี้ยวไม่เป็นอาจจะวนไม่เป็นนะฮะเรามีเจ้าที่ standby อยู่ตรงนั้นนะฮะ ขับเข้ามาตรงนี้นะครับวนวนอย่างนี้นะครับวนออกมาอย่างนี้ แล้วก็วนออกไปอย่างนี้ฮะ วนไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้นะ แล้วก็มาที่ซิกแซกฮะ มาที่ซิกแซกเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ามา shuttle หนึ่ง shuttle หนึ่งจะมีธงให้ชน ชนได ชนธงปุ๊บถ้าเชือกฝั่งนี้ขาดไม่เป็นไรนะครับ ถอยออกมาแล้วก็มาชนตรงนี้ ชนธงอีกแล้วก็ถอยออกมาฮะแล้วก็วิ่งมาอย่างนี้ วิ่งอ้อมมาแล้วก็มาจอดรถเอ้ยแล้วก็ข้ามคันนา แล้วก็มาจอดรถด้านใน จอดรถเสร็จปุ๊บ ดับเครื่องปลดเข็มขัดใส่เกียร์ว่าง ลงรถแล้วก็วิ่งมาเอาธงธงจะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะเห็นหลักลายๆไหม เออโดยการแข่งขันเราจะทำการจับเวลาอยู่ตลอดทุกคู่นะฮะจับเวลาบางคนเวลาดีบางคนเวลาไม่ดีนะครับนี่คือในส่วนของฝั่งสี
เหลือง
เหลืองต่อมาฝั่งสีเขียวแล้วฮะ ฝั่งสี
ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมตอนเปิดงานนะครับผม
เรียนท่านสมัยชัยศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ ท่านประภาสพิทักษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อคณะผู้บริหารสมาชิกอบตท่าค้อ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านที่น่ารักทุกท่าน คณะเจ้าหน้าที่คูโบต้าเจริญชัยกันทลักษ์ เจ้าหน้าที่สยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และผู้เข้าร่วมประชุมและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานคูโบต้าพันแกร่ง ในวันนี้ เนื่องในปีครบรอบห้าสิบ สี่สิบห้า ปีคูโบต้า บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นร่วมกับ บริษัทคูโบต้าเจริญชัยกันทลักษ์ ได้มีการจัดกิจกรรมค้นหานักแข่งแต่ละสนาม เพื่อไปแข่งชิงแชมป์ระดับประเทศที่คูโบต้าฟาร์มจังหวัดชลบุรี ในช่วงเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงการใช้รถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้า ศูนย์หนึ่งแปด ที่ใช้ในการแข่งขันและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ทางคูโบต้าเจริญชัยกันทลักษ์ ยังนำสินค้ามาโชว์หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น B รุ่น L รุ่น เอ็ม ยู รุ่น M พร้อมยังมีรถเกี่ยวนวดข้าวไว้สำหรับบริการในช่วงเกี่ยวข้าวให้พี่น้องได้ชมกัน
ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ
วันนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวตำบลท่าค้อและตำบลข้างเคียง
แดดแรงนะ
ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้จงมีแต่ความสนุกสนานกับกิจกรรมในวันนี้ และตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานคูโบต้าพันแกร่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
เสียงปรบมือด้วยครับ
ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนครับถ้าหากเครื่องเสียงไม่ช่วยจบกันแต่วันนี้ขอบคุณท่านด้วยวันนี้อีกสักครู่จะค่อยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
เดี๋ยวจะมีการทดลองให้ดูหนึ่งรอบนะครับเป็นคู่ทดลองนะครับ จะเอานักแข่งจริงมาทดลองให้ดูนะครับเป็น
ขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานทุกฝ่ายของคูโบต้าด้วย
คู่แรกนะครับ
ขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน
เป็นการทดลองแล้วก็เพื่อให้
พี่น้องในชุมชนครับท่าค้อ
แต่ละทีม
นะฮะที่มาร่วมกับวันนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังโอสถสภาวันนี้
ได้รู้จากการเลี้ยวนะครับว่าเลี้ยวตรงไหน ถอยตรงไหนบ้างนะครับ
เอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบพลังใจเกินร้อยครับขอบคุณอย่างสูงทีเดียวนะครับ
เขาจะ ทำให้ดูนะ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ใช่
คู่แรกนะครับผมนี่เลยนะ
ก็ขอบคุณครับ ทีมงานของคูโบต้าพันแกร่ง น้องๆทีมงานนักกีฬา เห็นใส่เสื้อสีส้มๆเดินลงมาตกใจ นึกว่าจะมาประท้วง
เอานะครับผม
โอ้
ใจไม่ดี
กรรมการนะครับ
ทำไมต้องบอกว่าใจไม่ดีด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นไปได้นะฮะดันเบียดนิดหนึ่งก็ได้นะครับตัวของผมนี่นะครับ เป็นเบียดนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับหลังจากหัวหน้า
โอ้
จากหัวหน้า ปั๊มได้มีการชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับ
โอ้ฟังจากเสียงแล้วน่ากลัวนะ
กติกาแข่งรถคูโบต้าพันแกร่งแล้ว
<laughs>
มาดูการสาธิตครับหมอรำสาธิตหอแกงมาดูเที่ยวแรกน้อยลิ้นแรกวันนี้ต้องมาเจอกับพนมไรเม็ดจะเสด็จขนาดไหนพี่น้องมาดูครับเที่ยวแรกรอบสาธิตให้พี่น้องได้ฉีดผมกันด้วยเต็มหูเต็มตาเลยทีเดียวเอาละเว้ยนี่ของคูโบต้าพันแกร่งพี่น้องจากอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษไม่อยากจะแซ่แล้วเพราะว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวจ้า
โอ้กำคันเร่งนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวโอ้โหออกมาได้ก็เสียงแม่สนั่นปันไหลทีเดียวเอาแล้วไม่มีคุณไม่มีไฟมีแต่ขี้โคลนบ้างเป็นบางส่วนไม่ธรรมดา ว่าไงวันนี้แหละรอเดนเสืออาร์มอนเรซิ่งเอาแล้วเอาแล้วเริ่มหมุนแล้วไฟเอาแล้วไปสลับคนวิ่งสลับคนห้ามชนห้ามเบียดนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีบาดมีแผลแล้วก็หักรถหัวที่เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมไปเรื่อยๆคู่นี้
ไป
ในช่วงสาธิตนะท่านผู้ชม เอาแล้วครับ มาดูช่วงหนุ่มหน้าคน พี่น้องปล่อยปล่อยกันเลยเลย พึ่งมาวันนี้เป็นวันแรกที่เขาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะทีมงานของท่านผู้บริหารท่านนายกเอาเลยเฮ้ยน้อยนี่เล่นเดินนี่เล่นวันนี้มาแล้วมาเจอทางคนหนุ่มไรแม่ใครจะไปใครยังอยู่นี่เป็นรอบสาธิตนะจ๊ะแต่มองครับมองดีๆมองดีๆถามตอบตอบว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมมองแล้วเข้าใจไหมหรือว่าไม่เข้าใจใจแข็งดูอีกรอบยกมือเอาละเว้ยเอาละว่าทุกคนตอบด้วยเป็นเสียงเดียวกันเสียงเป็นเอกฉันท์ไม่มีการประท้วงเพราะว่ารอบนี้เรียบร้อยเข้าใจดี
อ๋อนะครับผม
นะจ๊ะจะบอกให้
เป็นการทดลองให้ดูนะครับผม
เอาละครับไปฟังการคอมเมนต์
ฝั่งสีเขียวนะครับผมชนะแต่ว่าฟาวล์นะครับผมเหยียบ
แล้วก็การเรื่องอธิบาย กติกาการจอดรถ
เหยียบป้ายเออเหยียบเอ่อ
เวลาเข้า นะครับเชิญอาจารย์หมูครับ
กรอบนะครับ
ครับผมนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการแข่งจริงนะครับผม
ตอนนี้นะครับที่ขับสาธิต